สภาวะจิตแห่งความสำเร็จ คุณก็สามารถมีมันได้ครับ ถ้าคุณรู้วิธีเปลี่ยนสภาวะจิต คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าครับ วันนี้ทั้งวันเรารู้สึกหมดแรง เรารู้สึกท้อแท้ใจ ไม่มีพลังที่จะไปสร้างความสำเร็จ หรือเดินตามเป้าหมายของเรา คุณอาจจะเคยเป็นและผมก็เคยเป็นเช่นเดียวกันครับ การที่เราอยู่ในสภาวะจิตที่ไร้พลัง มันไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเราเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีพลังและทรงพลังด้วยครับ และหลายๆคนในที่นี้มักจะคิดว่าเราไม่สามารถควบคุมชีวิตของเราได้ เพราะตอนนี้ฉันก็มีปัญหาเยอะแยะ ปัญหาครอบครัว ปัญหาด้านการเงิน ปัญหาเศรษฐกิจ ใช่หรือเปล่าครับ คุณอย่าลืมนะครับ บนโลกใบนี้ไม่มีอำนาจอะไรที่เหนือกว่าตัวคุณครับ ยกเว้นคุณจะปล่อยให้มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณทางความคิด คุณเกิดความเครียด คุณเกิดความกังวล คุณเกิดความสงสัย มันก็เข้ามาทางความคิดของคุณ ใช่หรือเปล่าครับ และการที่เราไม่สามารถควบคุมความคิดของเราได้ ก็เพราะว่าเราชอบเสพข่าวที่เป็นลบจากสื่อโซเชียลมีเดีย สภาวะจิตของเรารับรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ครับ รูป เสียง สัมผัส รส และกลิ่น หรือพูดง่ายๆครับ เรารับรู้จากการเห็นภาพ การได้ยินเสียง ความรู้สึกจากการสัมผัส การชิม และการได้กลิ่น ที่บางครั้งเวลาคุณจะทำอะไร แล้วคุณรู้สึกกลัว คุณรู้สึกมีความกังวล และคุณรู้สึกมีความประหม่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะบางครั้งเรารับรู้เรื่องพวกนี้ที่ทำให้คุณมันกลัว คุณอาจจะรับข้อมูลจากพ่อแม่ของคุณที่เคยชอบพูดกับคุณว่า คุณมันไม่เก่ง คุณมันทำไม่ได้ อย่าไปทำมันเลย อย่า อย่า ไม่ ถ้าลูกทำแบบนี้ พ่อแม่จะไม่รักเรานะ ถ้าทำแบบนี้ผีจะมาหลอกเรา และนั่นแหละครับ มันเป็นสภาวะจิตที่ทำให้เราฝังใจ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ และเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นด้วย ผมเองผมก็เป็นครับ ผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวของผมเอง ผมรู้สึกว่าผมไม่มีพลัง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตอนเด็กครับ ตอนนั้นผมไปแข่งกีฬาแบด และผมแพ้กลับมา ผมไม่ได้รับความชื่นชมจากพ่อแม่ของผม พ่อของผมพูดกรอกหูว่า อย่าไปแข่งเลย แข่งไปอีกก็แพ้ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นจะชนะเลย และซึ่งตอนนั้นล่ะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ผมรับรู้ข้อมูลข่าวสารมาอย่างไร แต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ตั้งแต่เล็กจนโต และการที่เรามีสภาวะจิตแบบนี้แหละครับ เราจะไม่มีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของเรา ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับ ที่ชีวิตของเราจะอยู่ที่เดิม ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่ทรงพลัง คุณจะต้องจัดการความคิดของคุณใหม่ จัดการสภาวะจิตของคุณใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ครับ แต่เราสามารถเรียนรู้และจะจัดการเรื่องราวในอดีตของเราได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจเหมือนผม แต่อยากจะทรงพลัง ผมขอแนะนำให้คุณใช้วิธีนี้ครับ เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณพลังงานหมด คุณไม่สามารถที่จะไดรฟ์ตัวเองให้เดินไปต่อข้างหน้า ขอให้คุณหลับตา และนึกถึงว่าในวันที่คุณมีความสุขที่สุด คุณมีความรู้สึกอย่างไร คุณลองนึกถึงประสบการณ์ที่คุณมีความสุขที่สุดดูสิครับ คุณอาจจะไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวของคุณ ลูกของคุณกำลังเล่นน้ำกับคุณอยู่ ในการที่คุณนึกถึงสภาวะจิตที่มีความสุข มันจะทำให้คุณทรงพลังครับ และคุณก็สามารถเอาพลังงานเหล่านี้ไปขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้เดินไปข้างหน้าต่อได้ เวลาที่ผมรู้สึกประหม่า เวลาจะขึ้นสอนพูดหน้าซูม ผมก็มีความรู้สึกกังวลเช่นเดียวกันครับ แต่วิธีที่ผมใช้ ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ในการนั่งหลับตา นั่งอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ค่อยๆคิดว่า ตอนนี้ผมกำลังสอนอะไรอยู่ และผมพูดด้วยน้ำเสียงอย่างไร ผมทรงพลังหรือไม่ เพราะความสำเร็จของเรามันเกิดขึ้นอยู่2ครั้งครับ ครั้งแรกมันเกิดขึ้นจากความคิดของเรา คุณเคยหรือเปล่าครับ เวลาที่คุณขับรถไปแล้วคุณหัวร้อน คุณหงุดหงิด วันทั้งวันของคุณก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าวันนั้นคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณแฮปปี้ คุณก็สามารถทำอะไรได้ ใช่หรือเปล่าครับ เวลาที่คุณรู้สึกหมดพลัง คุณสามารถใช้วิธีนี้สร้างความสุขให้กับตัวของคุณเองได้ครับ แต่ถ้าคุณยังไม่สามารถสร้างความสุขให้กับตัวคุณเองได้ เวลาที่คุณเจอเรื่องเลวร้าย เรื่องที่มันทำให้คุณไม่เติบโต คุณสามารถให้ความหมายของมันใหม่ได้ครับ สำหรับตัวของผมเอง เรื่องที่พ่อบอกผมว่าไปแข่งแบดทำไม แข่งไปก็แพ้ เรื่องนี้มันเป็นปมในใจของผมครับ มันไม่สามารถทำให้ผมขยายตัวเองมีความมั่นใจได้ เพราะฉะนั้นผมจะให้ความหมายของเรื่องนี้ใหม่ครับ ถ้าเป็นช่วงในวัยเด็ก ผมจะตีความหมายว่า พ่อไม่รักผม แต่พอผมโตขึ้นมา ผมแยกแยะออกได้ครับ สิ่งที่พ่อของผมพูดในวันนั้น เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายจิตใจของเราหรอก แต่ที่เขาพูดไปในวันนั้น ก็เพราะว่าเขาอยากให้ผมมีความมุ่งมั่นเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่ผมจะได้เก่งมากยิ่งขึ้น มีความอดทน ขยันฝึกซ้อม เขาหวังดีแหละครับ แต่เราไปตีความหมายผิดเอง หรือวันนี้คุณกำลังเจอเพื่อนร่วมงานที่กำลังนินทาคุณอยู่ และการที่เรารับรู้ว่าเพื่อนนินทาเรา มันจะทำให้เราหมดพลังครับ คุณตีความหมายใหม่เลยครับ การที่เขามานินทาเรา เท่ากับว่าเขาอยากให้เราสนใจ เราอาจจะเก่งกว่าเขา เราอาจจะมีดีกว่าเขาก็ได้ คุณว่าจริงหรือเปล่าครับ อยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะให้ความหมายกับเรื่องเรื่องนั้นอย่างไร และบางครั้งเราก็ไม่สามารถให้ความหมายกับเรื่องนั้นใหม่ได้ คุณก็ไม่สามารถสร้างความสุขให้กับตัวของคุณได้ คุณก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกโกรธอยู่ ให้คุณสลัดมือแรงๆครับ หรือคุณขยับร่างกายของคุณ เพราะการที่เราขยับร่างกาย มันเป็นการเปลี่ยนโฟกัสครับ เราไม่สามารถมีความคิดและความเครียดได้ ถ้าคุณกำลังออกกำลังกายใช่หรือเปล่าครับ ร่างกายของเราก็จะไปโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำ ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังคิดครับ และถ้าคุณอยากจะทรงพลังมากขึ้น ผมขอแนะนำครับ ขอให้คุณหาไอดอลมาสักหนึ่งคน คนที่คุณชื่นชอบเขาคือใคร และคุณลองถอดแบบดูสิครับ ว่าเขามีสภาวะจิตแบบไหน เขาใช้ความคิดอย่างไร เขาถึงประสบความสำเร็จ การที่เราสามารถถอดแบบสภาวะจิตของคนที่ประสบความสำเร็จได้ มันจะทำให้เราทรงพลังมากยิ่งขึ้นครับ คุณสามารถมีไอดอลได้หลายๆคน คนนู้นมีสภาวะจิตแบบไหน คุณชอบคุณสมบัติของเขาอย่างไร คุณสามารถเอามาใส่เป็นตัวคุณ คุณคนใหม่ได้ครับ สภาวะจิตของคุณก็จะเป็นสภาวะจิตของคนที่ประสบความสำเร็จ คุณอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณสามารถควบคุมสภาวะจิตของคุณได้ คุณก็จะมีพลังไปสร้างความสำเร็จ และตอนนี้สภาวะจิตของคุณเป็นอย่างไร พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และผมขอแจ้งข่าวสารหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามีเว็บ webinar ฟรีสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง นิสัย mindset และการตลาดออนไลน์ เราจะจัด webinar ฟรีสำหรับคุณในทุกๆเดือน คุณสามารถคลิกลิงก์ที่ LINE แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมมาพบกันนะครับ ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ